ให้พ่อกินน้ำแหน่ให้พ่อซิมก่อนเอาอย่าแล่นหนีแม่เอาเดี๋ยวมาแบ่งพ่อกินก่อนพ่ออยากกินไอติม เอาปูน้องมาดาบ่แบ่งไอติมเอาอย่าแล่นหนีแม่ เอาให้กินน้ำก่อนทาก่อน เอาแบ่งแหน่ไปแล้วไปเป็นหยัง เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
เป็ดแห้ง
ก็ซื้อมาให้อีหล่าละแป้งนะ มาได้สิเปลี่ยนกับขนมอันใด
ขุมคือคัด ที่อยากให้ไปเกี่ย
แม่นบ่
แม่น
พรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนไหม ได้เรียนพิเศษไหม น้องมาได้กินอะไร พ่อซิมแหน่ได้บ่ กินบักม่วงแต่สมบ่ เอาบ่ได้กินซ้ำเอาไปแล้วโอ้ย
ก็ของก็อะไรก็จะกิน
เอา พ่อขอกินมะม่วงด้วย น้องมาดาไม่ให้กินด้วยทุกคนทำยังไงดี เสียดนี่หยัง
สิแตก
มันสิแตกเด้น่ะ เอา มันสิแตก
ไปเอวไปซื้อด้วยน่ะ
บ่พาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหม
นะ
เอาปูตีคักเอาอย่าเฮ็ดมันสิ
ขอบคุณค่ะก่อน
อีหลาไปบ่ได้แม่ไปวัด อีหลาไปบ่ได้
เอาอีหลาสิไปกับแม่จังไดแม่ไปวัด
แซ่บบ่
อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
เป็ดแห้ง
โอ้ย โอ้ยขี้เดียดโอ้ย ขี้มูกด้วยนะไปหาฝามาเช็ดแม่โอ้ย บ่กินแล้วบ่กินแล้วโอ้ยบ่กิน ขี้เดียดขี้เดียด โอ้ยขี้มูกวะนี่แม่ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
ตังเอีย ตังเอีย
ของไผของพ่อ ของพ่อของพ่อ เอากินน้ำแหน่ เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
มีน้ำแกง
น้ำแข็งเอียง
เอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่
โอ้ยบ่กินแล้วน้ำเอียงบ่มันเหี่ยวใส่แล้วบ่
น้ำเปล่า
โอ้ยบ่กินขี้เดียด
ไม่ได้เยี่ยวน้ำ
อะไรเนี่ยน้องมาดาเอามันสิเข้าตาได้น่ะน้ำจิ้มได้น่ะ เอามาซิมแหน่มาซิมแหน่ ใส่บักม่วงน่ะ เออตีพ่อเฮ็ดหยังมันเจ็บ เออแม่มันน่ะเออ เสียดนี่หยัง
สิแตก
มันสิแตกได้น่ะ เอา มันสิแตก
ไปเอวไปซื้อด้วยน่ะ
บ่พาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหม เอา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 ปูตีแคักเอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิแตก มาดาแน่แตกแล้ว แตกซ้ำ ให้พ่อกินน้ำแหน่ให้พ่อซิมก่อนเอาเอาเอาอย่าแล่นหนีแม่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาแบ่งพ่อกินก่อนพ่ออยากกินไอติม เอาเอาปูปูน้องมาดาบ่แบ่งไอติมเอาเอาอย่าแล่นหนีแม่เอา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 ให้กินน้ำก่อนทาก่อนทาก่อน เอาแบ่งแหน่ไปแล้วไป